リンクスタート。
ไม่เอา Japan ได้ไหมเอาเป็นอังกฤษได้ไหม
悪いが、一つだけ頼みがある。
何かな。
簡単に負けるつもりはないが、もし俺が死んだら、しばらくでいい。アスナが自殺できないように計らってほしい。
おお、よかろう。
キリト君、ダメだよ。そんなのないよ。
これはデュエルじゃない。単純な殺し合いだ。そうだ。
เมื่อกี้มันปรับโหมดให้มันเป็นออนไลน์ไม่ปรับโหมดให้มันเป็นอมตะ
俺は、この男を。
แป๊บหนึ่งนะ เสียงมันจะดังไปไหนเนี่ย
殺す。
นี่แก น้ำตาตก โป้ง แล้วมันบอกว่าเป็นแพทอังกฤษวะทำไมมัน ถึงไปญี่ปุ่นล้วนอย่างนี้ล่ะ หลังจากเราไปปรับกราฟิกเอาซะโหดหินเกินไป ตีมันไม่เข้าเลยเหรอ แล้ว ทำไมแม่ง ทำไม เป็นญี่ปุ่นผสมอังกฤษมันแปลมาไม่ครบใช่ไหม ยูทกด O ตรงไหนวะลืมแล้วเนี่ย พลาด
2 damage ว่ะ พลาด success อ้าวสรุปก็คือมึงให้กูทำอะไรก็คือมึงแปลไม่แปลบทพูดมาให้กูสักหน่อยเลยนะ Success เฉย คือ ตียังไงก็พลาดใช่ไหม
อ๋อสไลด์มาข้างหลังแล้วฟันงี้ โอ้ โหเป็นฉากแอนิเมชัน
もてあそばれてるのか。
ไอ้นี่ทำไมเก่งจัง โอ้เจอนี่ โถ่เว้ย <laughs> กูจ้างแฮกเกอร์มาช่วยแฮกแล้วไง อะไรของมันวะเนี่ยอยู่ๆมิติบิดเบือน เกือบตายแล้วมั้ยล่ะบอกแล้วคิริโตะมัน professional ฟันเข้าไปอยากรู้ว่าค่าโล่แม่ง defense เท่าไหร่ จอแซ่ อยู่พระเอกมาแล้วเออ แก โดนใจแน่นอน แล้วทีมแค่นี้นะ แล้วก็โดนไฟฟ้าผ่าอยู่ไป บอกตรงนะกว่าจะเล่นในตอนเมื่อกี้เสร็จทำไมมันนานนานมากเลย
終わったのか。
หรือว่าเรา จุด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 
キリト君。
พี่โตคุงคือมึง ทำไมไม่แปลมาให้มั่งเอามันบอกอังกฤษแพดนิดๆไม่ใช่เหรอ เป็นยังไงบ้าง ตาบ้าตาบ้าตาบ้า คนมันเป็นห่วงนะเนี่ย
よかった。
แต่เขายังชั่ว
キリト君。
นายปลอดภัย ทำไมไม่พูดอ่ะงงอะไรเงี้ย
うん、わからない。でも団長は見当たらないよ。
<laughs> ไอ้ที่ผมพูดมานี่คุณอาจจะคิดว่าผมแปลได้ก็จริงผมแปลเอาแบบภาษาผมนะแต่ไม่รู้ว่ามันใช่อย่างนี้ป่ะนะ ทำไมมันไม่พูดอ่ะ
おい
เฮ้ย
おいおいおい、
เฮ้ยคิริโตะ
やったじゃねえか、キリノジ。
เก่งไปเลยไม่ใช่แล้วนายอ่ะ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
何ボサッとしてんだ。
แต่เรายังมาถ่อมตัวอีก
倒したんだよ、ラスボスを。
นายชนะเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย
おめえは勝ったんだよ。
มันโคตรเก่งเลยอ่ะ โอ้ยเจ็บนะ
おお、本当にやったのか。
เขายังชั่วนะ
これでクリアなのか。
แค่นี้ก็จบแล้วใช่ไหม
どうなんだ。
พวกเรา จบแล้วใช่ไหม
俺は見た。
พวกเราชนะแล้วพวกเราชนะแล้วใช่ไหม
倒したの。
そうだよ。
อย่างนั้นเอง
これで俺たちは解放されるぞ。
แค่นี้เราก็จะออกไป
勝った、
ใช่แล้วล่ะเราสำเร็จแล้วพวกเราสำเร็จแล้ว
勝ったんだよ。終わったんだ。
เย้
キリト君、よ
คิโตะคุง
かった。
ยังชั่ว เอ้ยเนี่ย
お二人さん、
แต่พวกนายเนี่ยไปหวานตอนอื่นได้ไหม
見つめ合うのはエンディングテーマが流れてからにしてもらえますかね。
ตอนนี้มีเรื่องที่ต้องทำไม่ใช่เหรอ
見せつけんなよな、ご両人。
ก็ฉลองไงล่ะเพื่อน
羨ましいな、この。
เขาที่ตัวเล็กมือใหญ่เลยนะ
茶化さないでよ、みんな。
พูดอะไรกันนะทุกคน อาจจะหมายถึงเรื่องคือเมื่อกี้อาจจะพูดถึงเรื่องแต่งงานนะฮะ
いいさ、見てろよ。
ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือไงล่ะ
俺だってリアルに戻ったら彼女を作って幸せになってやるからな。うん。ところでキリト。
พวกนายจะได้แต่งงานกันในโลกจริงด้วยยังไงล่ะ นี่ว่าแต่คิริโตะ เฮ้ยว่าไง
俺たちいつ戻るんだ？現実によ。
อันนี้ผมไม่รู้ อาจจะเป็นบอกชื่อ หรือยังไงทำไปทำหน้างง
ヒースクリフは倒したんだよな。それで終わりじゃねえのか？
ไม่รู้จะดำน้ำยังไงแล้วตอนนี้
私もそう言ってたの聞いてたよ。
ฉันน่ะ
けど
แต่ว่า
何も起こらない。何か嫌な感じがするね。
โอ้ยไม่รู้จะแปลยังไงขอ
じゃあなんで終わらないんだよ。
อภัยนะถ้าอย่างนี้
本当は元に戻る方法なんてないんじゃねえのか？キリト、
คิริโตะ
俺たちはこれからどうすりゃいいんだよ。
ที่นายเป็นลูกผู้ชายแน่หรือเปล่าเนี่ย
そんな、私たちはまだ戦わなきゃならないの。
คือมันพูดอะไรกันวะเนี่ย
おいおい、
เฮ้ย
マジかよ。
เอาจริงดิ
キリト、
คิริโตะ
先に進む扉が開いたぞ。
เกิดเหตุเรื่องเกิดเหตุใหญ่แล้วล่ะ อะไรเหรอ
進むか。
キリト君。
キリト。
ถ้ามึงลุมเรียกกูทำไมเนี่ยกูงง อะไรคือเจ็ดโอก
この世界は
ที่โลกแห่งนี้
現実のものではない。
คือโลกแห่งเกม
ソードアートオンライン
เรียกว่า Sword Art Online หรือ
SAO
SAO เป็น
VRMMORPG と呼ばれるそのゲームは、
VR MMO RPG ในปี 2002 หรือ 2022
ナーブギアのソフトとして2022年に発売され、ナーブギアは
เป็นการใช้เนิร์ฟเกียร์ต่อเข้ากับสมอง
脳に直接信号を送ることで、プレイヤーの五感すべてにアクセスする。
และให้เราท่องลงไปในโลกแห่งเกม
それは、
แต่ว่า
自分自身がゲームの世界へ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่คนไม่สามารถล็อกเอาท์ออกมาได้
丸ごと入り、ナーブギアのキラータイトルとして期待され、正式サービス開始とともに。しかし、
แต่ทว่า
ゲームを開始してほどなく、不穏な空気が次第に流れ始めた時、およそ1万、そのアバターは、
เกิดเหตุประหลาดขึ้นในช่วงของ Open Beta
自身をカヤバ、アバターが名乗ったカヤバ明彦という男こそ、
SAO นั้นไม่สามารถล็อกเอาท์ได้
カヤバはログアウトのボタンが消えていることは、
คนที่ตายในเกมก็จะตายในชีวิตจริง
さらに、ゲーム外部の人間がゲームを停止させたり、
นั่นแหละ เกมของเกมชีวิตเลยล่ะ
解除させることも、つまり、すべてのプレイヤーは、
แต่อย่างนั้นเราก็ต้องดิ้นรนในการเล่น SAO ต่อไป
このそしてカヤバから、外部からの強制的なゲーム、ナーブギアより発せられる高出力マイクロウェーブが脳を焼き、
เพื่ออยู่ แล้วถ้าถอดเนิร์ฟเกียร์ออกไปในโลกแห่งความจริง
プレイヤー無事にゲームから脱出するに、カヤバの話に唖然とするもの、
player ก็จะตายทันที จะเกิดไฟฟ้าช็อตที่ขึ้นสมอง
まさに、このデスゲームの攻略。
ผมและเพื่อนๆพยายาม
命がけとなるこのゲームの攻略は、
ที่จะเคลียร์
ゲーム開始時にいた
ขึ้นไปที่หอคอย
およそ1万人のプレイヤーは、その数を約6000 にまで減ら、SAO の舞台であるアインクラッド。
เพื่อที่จะหาจุดจบของเกมนี้ SAO นั้น มีหอคอยที่มีประมาณ100 ชั้น
その全部、しかし、第75層の攻略で攻略を終えた時、失った
พวกเรา ลุยมาได้ 75ชั้นแล้ว สูญเสียคนไปมากเหมือนกัน
ただ一人を除く。ヒースクリフ。最強クラスのプレイヤーギルド。
แต่สุดท้ายเราก็รู้ว่าไอ้หมอนี่
血盟騎士団のギルド、プレイヤー離れした強さを持つその
ไม่ใช่ player
正体を明かしたカヤバは、この場で自分に勝つことができれば、
มันเป็น GM
全プレイヤーの解放を約束し、
และมี skill ในการเป็นอมตะ
ゲームマスターであり、このゲームも終焉を迎えると思われたのだが、
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะควบคุมเกมนี้ไปเพื่ออะไร
未だログアウトされない現状に不安を抱えたまま、
แต่งั้นผมก็ต้องไปชั้น 76 ให้ได้
次なる層。2024年。
2024 Data Backup Now Loading แหม ฉากเขียวที่คุ้นเคย กับภาพสไตล์ PSP ถ้าผมมี PSP เล่นอยู่เนี่ยผมว่านะผมคงไม่ได้ออกจากบ้านนะ อย่าให้ผมปรับภาพเลยนะเพราะว่าปรับแค่นี้ปรับให้มันเล่นได้ก็เยอะ
ここが76層か。
ก็ทำไมเลยกับชั้นที่76เนี่ย
75層の階段を登ったら
สภาพพวกเราก็
ログアウトできるかもなんて。
เสียคนไปเยอะแล้ว
なんでクリアになんないんだよ。
เอาจริงเหรอ
くそ。
โถ่
今76層だろ。
ชั้นที่ 76
まだ上に24層もあるんだぜ。
空気悪いな。
แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ
ログアウトしねえし。
อย่างนั้นพวกเราก็ต้องต่อยต่อ
あ、待てよ。
เอ๊ะ
もしかしてメニューの中にログアウトのボタンが出てきてるかもしれねえぞ。
<laughs> ไม่รู้แปลว่าอะไร คือก็ไม่รู้ตลอดแหละแต่คือพากให้ เพื่อ อรรถรสกับ เกมแล้วกัน ผมว่า เป็นไปได้สองอย่างคือชั้นที่76 มันไม่มีหรือว่าชั้นที่76 มันไปไม่ได้
ダメだ。やっぱログアウトのん？なんだこれ。
เอ๊ะอะไรน่ะ
なんか、俺のアイテムの名前が文字化けしちまってんだよ。
แล้วมาเล่นเกมภาษาแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้กูนี่เป็นไรไส้
キリト君、おかしくなっているのアイテムの名前だけじゃないよ。
คิโตะ
なんだこりゃ。俺様が必死こいて鍛え上げたスキルデータが。
คือมึงตกใจอะไรกันนะอยากรู้เรื่อง ลักษณะน่ารักเชียว
スキルはいくつか消えたりしているけど、レベルの方はなんとか無事みたい。
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
でも
แต่ว่า
これってどういうこと？
จะให้ทำยังไง
団長、ヒースクリフを倒したことでシステムに不具合が出たのかな。
ไปต่อ หรือว่า
おい、
เฮ้ย
こっちでも問題発生だ。
แล้วพวกเราทำอะไรต่อไปดี
おいおい、まだ続くのかよ。この意味のわからない現象がよ。
เฮ้ยเฮ้ย
何でも下の層に転移できなくなってるみたい。
は？
เมื่อไหร่จะให้ผมเดินในเมืองสักทีเนี่ย
下に行けない？
俺に聞かれてもわからねえよ。まあ
อ่ะ
仕様とは考えにくいよな。
ก็พักรบก่อนเลยกันนะ
ああ、それならよ、今来た道を歩いて戻ればいいんじゃねえか。
ขอท้าพวกเราเดินด้วยท้องสินะ แล้วเราก็ต้องพักผ่อนดิ
いや、
ไม่ละ
それもダメらしい。
จะปล่อยไว้อย่างนั้นก็ไม่ดี เราจะทำยังไง
そもそも今の話は、
ของเราก็ต้องถอยกำลังไปก่อน
下のボス部屋の入り口が閉まったままだったことを不安に感じて。
แล้วก็เตรียมพื้นที่เฝ้าไว้และสำรวจชั้นที่ 76 ตลอด
そんな。
อะไรกัน
ねぐらにいろいろ置いてきちまってるのに
จะได้พักทั้งที
取りに戻れねえじゃねえか。
ยังต้องไปเฝ้าอีกเหรอเนี่ย ก็ดีแล้วนะ
これからどうなっちゃうの？
คือ <laughs> ผมที่ผมแปลเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกอย่างนี้ป่ะนะแต่ก็
こんなバグだかなんだかよくわからねえ状況でゲーム攻略を続けろっつうのかよ。
ไอ้หมอนั่นมันบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ถ้าพวกเราหายให้พวกเราเข้าไปหาอีกเหรอ
ちきしょう。
โถ่เอ้ย จุด
どうなるんだよ、これから。
แล้วพวกเรา จะออกไปจากโลกนี้ได้ยังไง
終わったと思ったのによ。
รู้ว่าจะไม่มีทางออกไปแล้ว
システム障害。
จะทำยังไงดี
そんなこと
บ้าน่ะ
あってたまるか。
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตายในโลกนี้สิ
キリト君。
คิโตะคุง อาเซนะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดี
キリト。
คิโตะ เข้าใจนะ
そう。
โอเค
そうだよね。
โอเคอย่างนั้น
私たちの目的は
พวกเราจะต้อง
SAO をクリアして
เคลียร์ SAO ให้ได้
現実に戻ることなんだから。
เพื่อที่จะออกไปข้างนอก
うん。
เอาละพวกเรา มีวิธีทางเดียวเท่านั้น เราก็ต้องมุ่งหน้ากันต่อไป ให้ครบชั้นที่100ให้ได้
でも、この上に
แต่ว่า
まだ24層も残ってるんだぜ。
เหลือคนแค่ 24คนเนี่ยนะ
しかもシステムも不安定だし。
ผู้จนภัย ก็ไปกันแทบจะหมดแล้ว เราต้องช่วยกันไปทีมเวิร์ก
まあ、そうかもしれないけど。
でも
จะลองเชื่อดูก็ได้นะแต่ว่า
どうなんだ実際。
เราจะทำไง
そりゃそうだよな。こんなとこで落ち込んでてもしゃあねえしな。
อันนี้พันได้ตลอดเลยนะ คือไปถึงกันนั้นแล้วนะ
よし、
เอาละ
悩んでても始まんねえ。
มันพยายามกันเริ่มกันอีกครั้งเถอะ
キリトの言う通り、
คิโตะ
俺たちは先に進んでいくっきゃねえ。
แต่ก่อนนั้นเราไปฉลองกันเถอะ
おう。
みんなクリアを目指そうよ。
ทุกคน พยายามด้วยกันเถอะ
そうだ、やれる。
เข้าใจละอย่างนั้นละ
まだやれるぞ。
มันต้องเป็นอย่างนั้นสิ
一層から始まってここまで来たんだ。
พักแล้วเริ่มค้นหาเครื่องใหม่
やってやろうぜ。
โอ้ เคลียร์ชั้นที่100กัน โอ้
おーし、
โอ
じゃ
้
一致団結したことで
เอาละ ก่อนที่จะขึ้นไปมากกว่านี้
早速76 層の街を目指して出発するか。
เคลียร์ชั้น 76ให้ได้ก่อนแล้วกันนะ
なんでてめえが仕切るんだよ。
เออทำไมพูดตัดกำลังใจกันอย่างนั้นล่ะ
いいじゃねえか。
ก็ดีไม่ใช่เหรอเขาก็พูดถูกนี่ไปกันเถอะ
ほら、さっさと行くぞ。よし、
เอาล่ะ
キリト君、
คิโตะคุง
君はすごいね。
เธอนี่สุดยอดไปเลยนะ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
何？
อะไรเหรอ อันนี้ผมถ้ามันมีเสียงภาคคิริโตะสักหน่อยกูจะเข้าใจเยอะกว่านี้อีกเยอะเลย คืออ่านไม่ออกไงแต่พอฟังแล้วดำน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๋ยได้
うん、そうだね。
ก็อย่างนั้นแหละ
おーい、キリト、
เอ้ยคิริโตะ
置いてっちまうぞ。
รออยู่นะ
キリト君、
คิริโตะ
私たちも行こっか。
ไปกันเถอะ
みんなの
ทุกคน
アスナの
ยังไม่ถอดใจ
ゲームクリアへとつながる
ต้องเคลียร์เกม
あの時。
แล้วออกไปให้ได้
私に勝てばゲームはクリアされ、
โลกแห่งนี้ไม่มีทางเคลียร์ได้หรอก
全プレイヤーがこの世界。
พวกนาย
ヒースクリア。
เอ็มท่านพูดไว้แบบนี้
あいつは倒され。
มันหมายความว่ายังไงกันนะ
なのに俺たちはログアウトできず、本当に100層を攻略すれば。
พวกเราจะไม่ได้ออกไปกินแล้วเหรอ มันมี100ชั้นจริงหรือเปล่า
だが、その不安を口に出すことはできない。
แต่เราก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องสู้กันต่อไป
キリト君、
คิดตะคุง
76層の街が見えたよ。
ฉันจะพบกำลังจะเริ่มแล้วนะ
ああ、管理者にして唯一のゲームマスターが消え、アインクラッドは
เดี๋ยวจะไปเจออีกเจ้านั่นอีกครั้งกับเจ้าเกมมาสเตอร์นั่น
システムという名の神の手にのみ委ねられた。
พวกเราจะไม่ขอมันหรอก
今やクリアすればログアウトできるという保証は、しかし、
จะรู้ความจริง และเคลียร์ออกไปให้ได้
それでも俺たちはこの新しい世界を探索し、戦い。
แต่ก็อย่างนั้น ลำบากมากเกินไปก็ได้ แล้วตา backup อันนี้คือมึง save ให้กูจริงป่าวะ ยี่จะได้เดินแล้วอ่ะโอ้โหจะได้เดินแล้วจะได้ save แล้วจะได้จบ part อ่ะ ภาพก็สวยใช้ได้นะเนี่ย จะว่าไป
へえ、結構大きな街。
Investigate Teleport Gate สำรวจที่ Teleport Gate นะฮะ แล้วผมไปตั้ง เอ้ย ตั้งนี้เอาดีกว่า ตั้งค่าการควบคุม เมื่อกี้เผื่อไปกดหยุดอัดแกไป2คลิปซะแล้วบไลไส้โอ้ยก็ render นานกว่าปกติก็เซ่ การควบคุมมาเป็นทาง numpad แทนแล้วกันนะครับ น่าจะง่ายกว่านี้หน่อย ไม่งั้นแม่งบรรลัยแน่นอนเลย ผมตั้งเป็นอันนั้นเลยแล้วกัน ตั้งคล้ายกับไอ้ God Eater เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องไปจำอะไรมาก ไม่ต้องมาปรับกราฟิกแล้วมั้งลองปรับดู ลองไหมไม่ใช่ว่ากระตุกจะหลุดไปเลยล่ะ Setting เอ้ย เราลองไปโชว์เราไป save ก่อน เราลองไปสำรวจเมืองกันดีกว่าสินะ สินะจึดึง เฮ้ยอย่าพึ่ง มันอาจจะมี cutscene เฮ้ย มันเดินแบบเดียวกับอันนั้นเลยนี่หว่า เดินแบบเดียวกับไอ้ God Eater เลย เดี๋ยวผมตั้งดีกว่าเพื่อความง่ายดายนะครับ ใครจะตั้งแบบผมก็ได้นะ แล้วแต่ความถนัด อ๋อ แบบเนี้ย เนี่ย เดินเนี้ย โอ้โห โคตรถนัดเลย คือมึงจะแปลมาแค่นี้ คืออย่างนี้มึงไม่ต้องเรียกว่าแพทอังกฤษดีไหม เมืองที่ ลองเดินไปหา เอ้ย ใส่ชุดเท่ เฮ้ย เขาเดินทำอะไร เขาเดิน น่าเบื่อจังเลย
よし。
โอ้ยศ สวัสดีครับ สนใจถ่ายรูปกับดาราไหมเฮ้ย ไม่สนใจกูเลยล่ะ ดาราคิริโตะเลยนะเว้ย คนดังเลยนะเว้ย จะดูด้วยเจ้าจะเดินไปไหน เอ้ย มึงเลิกตามกูสักทีเถอะน่ะ คือมันคุยกดปุ่มอะไรวะ สามเหลี่ยมลองกด เฮ้ย ชื่อชิเกอร์ไอ้นี่อะ ไซ มึงต่างกันตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย มึงนั่งด้วยกันเลย เฮ้ย พี่น้องฝาแฝดปะวะ น่าเบื่อจังเลยนะ วันนี้ไม่มีของอะไรน่ากินเลยอ่ะ นี่มาเพื่อนเรา
どうしたの？
โอ้ย แล้วไอ้ คุยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกสินะ เพื่อน เนี่ยแหละ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ SAO ในฉากเริ่มปฐมบท อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห ทำไม ไม่มีแบบอังกฤษดีๆ มาแบบอังกฤษ 100% หรือ 80% นะ อันนี้ 60% นี่มึงยัง โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็ ถ้าสนใจอยากให้ผมได้ต่อก็บอกไว้นะเผื่อ จะดำน้ำต่อได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าแม่ง ญี่ปุ่นล้วนผมก็ไม่ไหวจริงเพราะว่าต้องขออภัยด้วย เพราะผม ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยนะและไอ้ตรงที่ผมพูดมาทั้งหมดในคลิปนี้ผมก็คือดำน้ำเอานะครับแล้วก็เดาจากประสบการณ์การดูการ์ตูนซับเอ้าเรียกกูทำไมอะ เรียกงี้มีปัญหาไหม
どうした？
มีอะไรเหรอเอ้ามึงเรียกกูไม่เหรอ ไม่พูดอย่างนี้กูจะ งงแท้โอเคครับเอาไว้ต่อกันใน part หน้า see you ในคลิปแล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะ แต่ทำต่อก็บอกนะแต่ว่าช่วงนี้ไปทำซี God Eater ผมว่า God Eater ผมอาจจะเล่นจนจบเลยก็ได้นะ ถ้ากระแสมันยังแบบมีคนสนใจกันอยู่บ้างนะเพราะว่า ถ้าทำไปแล้วไม่มีคนสนใจมันก็น่าเบื่อนะเพราะว่าอันนั้นมันทำไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ สร้างรายได้ไม่ได้นะครับแล้วก็ ผมที่จะทำก็คือทำเพื่อความบันเทิงของทุกคนมากกว่า โอเคไว้เจอกันอื่นแล้วกันบ๊ายบาย